อืม วันนี้วันจันทร์ใช่ก็ อืม เอาเป็นนัดมาแล้วนะโอเค อ่า อ่ะทุกคนกราบ อิมินา สักกาเรนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินา สักกาเรนะธัมมังอภิปูชยามะอิมินา สักกาเรนะสังฆังอภิปูชยามะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวา สัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรโรปุริสธรรม ลาทิสาธาเทวมนุสานังโพโธภะคะวาติสวาคาโต อ่าเอาน้ำใส่แก้วหืนหน่อยละเดี๋ยวจะยัดน้ำ เอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามี ภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจาตาลิปุริสายุคานิอาถปุริสปุคละเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโย ขีนายโยหันชาลีกาลนิโยอนุตตลังปุญญาเขตังโลกาสาติ เหล่าลูกหลานขอนอบน้อมคารวะสักการะบูชาพระพุทธองค์พระธรรมพระอริยสงฆ์ทั้งปวงมหาเทพมหาเทวีองค์เทพทุกท่านพระโพธิสัตว์ทุกองค์เทวดาทั้งหลายและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆท่านทุกๆองค์ บัดนี้เหล่าลูกหลานขอรำลึกนึกถึงพระคุณของพระพุทธองค์พระพุทธองค์ทรงมีโพธิปัญญาตรัสรู้ธรรมเข้าใจเข้าถึงรู้ซึ้งประจักษ์แจ้งอย่างถ่องแท้ในธรรมทรงเป็นสัพพัญญูรู้เหตุที่เป็นมารู้เหตุที่เป็นอยู่รู้เหตุที่จะเป็นไปของสัตว์โลกทุกชั้นภูมิทรงมีพระมหาปณิธานสัมมาสัมโพธิญาณจิตจาคะเสียสละความสุขส่วนพระองค์ยังประโยชน์สุขแก่สัตว์โลกทั้งหลายทั้งปวงทรงเป็นบรมครูเป็นมหาคุรุเป็นศาสดาเป็นแบบอย่างเป็นอุทาหรณ์รับวิบากเพื่อที่จะเรียนรู้สั่งสมบารมีพระควาสรุปเป็นหลักการหลักธรรมหลักวินัยหลักคำสั่งสอนต่างๆแสดงกรรมเพื่อเจริญธรรมเพื่อโปรดสัตว์ทั้งสามโลกโลกสวรรค์โลกมนุษย์โลกบาดาลเพื่อให้เข้าใจชีวิตใช้ชีวิตอย่างเข้าใจอยู่ให้รอดอยู่ให้ได้อยู่ให้เป็นอยู่ให้ดีนำชีวิตไปสู่สันติสุขรู้จักบริหารกรรมอย่างถูกต้องในธรรมสิ่งใดผิดรู้จักแก้สิ่งใดถูกทำเพิ่มเติมสิ่งที่เราทำผิดกับใครต้องสำนึกผิดยอมรับผิดขอขมาและจะไม่ทำผิดนั้นซ้ำอีกและจะหมั่นสร้างบุญกุศลส่งไปให้กับเจ้ากรรมนายเวรที่เราเคยล่วงเกินทำผิดกับเขาอริยสัจสี่เป็นโอสถทิพย์แก้ทุกข์ได้รู้เหตุยอมรับในเหตุแก้ไขเหตุเหตุเปลี่ยนผลจึงเปลี่ยนทำเหตุเช่นใดย่อมได้รับผลตามเหตุเช่นนั้นๆตถาตาเป็นชิ้นนี้ในธรรมแลบัดนี้เหล่าลูกหลานขอตั้งปณิธานเจริญรอยตามพระพุทธองค์ยึดถือพระพุทธองค์เป็นแบบอย่างเป็นสรณะเป็นที่พึ่งเป็นที่อาศัยเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตวิญญาณเป็นหนึ่งเดียวกับพระพุทธองค์และเจริญพรหมวิหารสี่ของพระพรหมธาดาเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาและเจริญพลังธรณีวิหารห้าอุ้มชูหล่อเลี้ยงดำรงรักษาประพฤติปฏิบัติตนด้วยฐานจิตอกเขาอกเราเอื้อเกื้อการให้ภัยไม่ถือสาด้วยจิตหัวใจห้ากตัญญูศรัทธาเชื่อมั่นหนักแน่นมั่นคงปฏิบัติสืบเนื่องต่อกันไปมิได้ขาดอย่างจริงจังจริงใจเด็ดขาดบัดนี้เหล่าลูกหลานคณะลูกพ่อพรหมสานุศิษย์พ่อปู่ฤาษีสมิงไพรผู้แก้กรรมตั้งศาลบวงสรวงดูดวงผู้ถวายหม้อบูชาแด่พระแม่ธรณีและผู้มีจิตศรัทธาร่วมบุญทุกๆคน ได้มาน้อมถวายน้ำปานะ แด่พระภิกษุสามเณรผู้สอบธรรมสนามหลวงประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ณ สนามสอบวัดวิเชษมณีอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย บัดนี้เราลูกหลานได้น้อมถวายน้ำปานะเป็นที่สำเร็จ เรียบร้อยแล้วสมบูรณ์แล้ว เราลูกหลานจึงขอ บอกกล่าวพระพุทธองค์และขอบารมีพระองค์โปรดเมตตาประทานพร ผู้ร่วมบุญทุกๆคนผู้มีส่วนร่วมทุกๆคน ขอให้ มีสติปัญญาแก้ไขปัญหาอุปสรรคต่างๆสำเร็จอุ้มชูชีวิตให้เจริญขึ้นมีคุณธรรมที่ดีความคิดดีจิตวิญญาณดีแคล้วคลาดปลอดภัยเป็นสิริมงคลสืบต่ออายุสืบต่อชะตาหนุนเสริมดวงชะตาพลิกจากร้ายกลับกลายเป็นดีโชคลาภมั่งมีอายุมั่นขวัญยืนวาสนาเสริมส่งสุขภาพแข็งแรงสุขสันติสุขสันติสันติสุขเทินบัดนี้ขออัญเชิญบารมีพระแม่ธรณีโปรดเสด็จมาเป็นสักขีพยานในการขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลดังนี้หนึ่งขอส่งกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรที่กำลังจะมาเสวยวิบากกรรมณปัจจุบันนี้สองขอส่งกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร ที่กำลังจะมาเสวยวิบากกรรมสามขอส่งกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรทั่วๆไปสี่ขออุทิศกุศลถวายแด่เทวดาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ปกปักคุ้มครองดูแลรักษาลูกห้าขอเก็บกุศลไว้เป็นส่วนหนึ่งไว้เป็นเสบียงให้กับตนเอง อิทังทานากัมมังนิปานาปัจจโยโหนตุโนนิจังอิทังศีลกัมมังนิปานาปัจจโยโหนตุโนนิจังอิทังภาวนากัมมังนิปานาปัจจโยโหนตุโนนิจังยังกินจิกุสลังกตาพังกัมมังสเปหิกเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุพนโตเยเทวะอาสมิงธานีอธิคตาธิกายุกาสตาโหนตุสัพพสตตาสุขีอัตตานังปาริหารันตุมาตาปิตาสุขิตาหนตุทุขาปามนจันตุสาเพปิสาสาเพยาคาสาเพเปตาสุขิตาหนตุทุขาปามนจันตุสาเพยาติกาสุขิตาหนตุทุขาปามนจันตุสาเพอายาติกาสุขิตาหนตุทุขาปามนจันตุสาเพนะคตาสุขิตาหนตุทุขาปามนจันตุสาเพเทวาสุขิตาหนตุทุขาปามนจันตุสัพพสัมปตินังสามิชันตุโว สาธุ นะ เราลูกหลาน เราลูกหลานจะมั่นคงเราลูกหลานจะไม่เบื่อหน่ายต่อการสร้างเหตุดีจะมีปิติในการบำเพ็ญมาขึ้นจะศรัทธามั่นคงมั่นใจในเหตุดีที่เราได้กระทำไม่หวั่นไหวไปตามภาวะการแห่งธรรมสร้างเหตุดีย่อมได้รับผลดีแน่นอนเราทำดีอย่างจริงใจฟ้าดินย่อมรับรู้ถึงแม้เราไม่ได้ขอฟ้าดินก็ยังต้องช่วยนี่คือปรมัตถสัจธรรมเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาการเจริญพรหมวิหารสี่เป็นรากฐานแห่งมงคลกุศลทั้งปวงการทำบุญสร้างกุศลหรือการทำสิ่งใดฐานจิตจะต้องมีอิทธิคือพลังแห่งความสำเร็จสามขอสามต่อหนึ่งจจดเข้าใจเข้าถึงเข้าเป็นหนึ่งเดียวตั้งใจเต็มใจเต็มกำลังทุกขั้นตอนจริงจังจริงใจเด็ดขาดถึงจะได้กุศลเต็มที่เกิดผลสำเร็จบรรลุสำเร็จสมดุลสมบูรณ์ทุกงานทุกประการชนี้แล โอมศรีชัยยะสาติสันติโอมโอมศรีชัยยะสาติสันติโอมโอมศรีชัยยะสาติสันติโอมโอมมะอโหสาติสันติโอมโอมมะอโหสาติสันติโอมโอมมะอโหสาติสันติโอมสาธุขอขอบคุณ พระพุทธองค์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆท่านทุกๆองค์เจ้าที่เจ้าทางที่อำนวยโลกประกอบพิธีกรรมในครั้งนี้ถวายน้ำปานะครั้งนี้สำเร็จสมบูรณ์ทุกประการสาธุ สาธุ สาธุ อ่ะมานี่ต่อ อืมก็อะไร อันนี้ไข่ดิบถูกป่ะ
ถูก
บัดนี้ลูกขอนำไข่นี้ ขอบารมีพุทธองค์โปรดเมตตาเป็นขอให้เป็นที่รองรับในการดวงจิตวิญญาณ ที่ ได้ มามีวิบาก กับ
นาวี
นาวีลิอุโมงค์เนาะก็ขอ ดวงจิตวิญญาณ ขอให้มาสิงสถิตณไข่แห่งนี้สาธุ
นั่งถวายเลย
นั่งตัวเองทำปัสสโดก่อนนั่งนั่งคัสมาธิได้ อ่ะเราเลิกถึงเนาะ เขาที่ได้เสียชีวิตเขาไปอยู่หันสาธุ โอมนมัตเวสุวรรณฮะเลเลเวสุวรรณอิอิตัสยะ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 โอม ขอบารมีองค์พ่อท้าวเวสสุวรรณโปรดเมตตา นำดวงวิญญาณของผู้ที่ตาย แล้วมีวิบากกรรมกับนาวีที่ มีวิบากกรรมเสวยวิบากกรรมณปัจจุบันนี้ขอผีสัมภเวสีจงถอนออกคืนสู่ธรรมสาธุสาธุสาธุโอม สาธุ นะลาผลไม้ เสสัง เสสัง
มังคลังยาจามิลูกขอลาผลไม้ รับประทานเพื่อเป็นสิริมงคลสาธุ
สาธุ อ่ะ น้ำโอเคไป ลงบันไดบันไดบันไดนี้ อืมจะห่อเนาะตัวเองทอดเกลืออ่ะ อ่าบ่ห่อนะอืม
เอานั่งตรงนี้
อ่ะอ่าใช่นั่งเลย ว่าตามอาจารย์ โอมสีนมัตคงคา
โอมศรีนมัสคงคา
นมัสวหะ
นมัสวหะ
นมหา
นมหา
ลูกขอ
ผู้ขอ
นอบน้อมคารวะสักการะบูชา
น้อมคารวะสักการะบูชา
พระแม่คงคา
พระแม่คงคา
ด้วยจิตศรัทธา
ด้วยจิต
บัดนี้
นี้
ลูกขอส่งวิญญาณ
ขอส่งวิญญาณ
ของผู้หญิงนี้
ของผู้หญิงนี้
คืนสู่ธรรม
คืนสู่ธรรม
สาธุ
สาธุ
เอาเตียนกับเอานี่มาอาจารย์ใคร สา โอมเมตัญจะสัพพโลกัสมิงมนัสสบเยปริมาณังอุทังอโตจะเจริยันจะสัมปทังอเวลังอัสสปตเนติตันจลังนิสิโนวาสยโนวยวัตสะวิคตามิโตเอตังสติงอติทายพมเมตังวิหลังธมุติติจานุปคมศิลวาทัสเนนะสัพพโนกามิสุวิเนเคคณิจตุขปสมุตเรติติกาลนิยมเมตังสุตังสาธุขอดวงจิตวิญญาณของผีนี่จงไปสู่สุคติเนอสาธุ อ่ะตัวเองเอานี้บูชาพระแม่คงคา ถวายอ่า สาธุอ่ะอันนี้ขอดวงจิตวิญญาณเขาไปสู่สุคติเนอ สาธุอ่ะไป